สวัสดีครับพบกับผมกิ๊กจาก Sir Giggs 42.195 กันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็จะพยายามปล่อยคลิปออกมาให้ได้เยอะๆทีๆเลยแล้วกันนะครับชดใช้บาปที่ผ่านๆมานะครับผม อ่ะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะครับ Unbox กับรองเท้าวิ่ง Saucony Endorphin Elite นะครับผมอ่านว่าอะไรนะ Saucony รากศัพท์มันมาจากภาษาชนเผ่าอินเดียนแดงนะครับผมสำหรับแบรนด์นี้เนาะมาจากคำว่า Sock A Knee อ่าพออ่านเรื่องจะเป็น Saucony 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 นั่นเองนะครับผมอ่ะนอกเรื่องไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ขอเกริ่นถึงรองเท้าคู่นี้นิดนึงนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Endorphin Elite เนาะซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเก็งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ออกรุ่น Endorphin Pro สาม เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันมีข่าวมาว่ามีจะมีการเปิดตัว Endorphin Elite เนี่ยพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็รอรอมานานเลยแล้วก็ผมก็ เท่าที่มีในตอนนี้เคยใส่ Saucony มาแค่รุ่นเดียวก็คือตัว Endorphin Pro หนึ่งนะครับตัวแรกนะครับผมพอออกตัวสองมาเนี่ยก็ผมรู้สึกว่ามันเป็น minor change เนาะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็เลยข้ามไปนะครับพอออก Pro สามมาปุ๊บ รู้ว่ามีข่าวตัวนี้ด้วยพร้อมๆกันอดใจนะครับไม่ได้ซื้อตัวสามมาเพื่อที่จะมาซื้อตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูรูปทรงของกล่องกันก่อนนะ ก็ตัวนี้จะเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ ของแบรนด์ Saucony นะครับ อ่า เป็นมันมันวาวๆลายเหมือนอะไรนะ Kevlar นิดนึงนะครับผม แล้วก็นี่เป็นด้านข้างนะครับ นี่ นี่ Saucony นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ นี่ครับ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนภาษาจีนนะน่าจะเป็นภาษาจีนนะครับผม ก็จะเป็นพวกบอกวันเดือนปีผลิตบอกโค้ดรุ่นนะครับผมมีวัตถุเขาเรียกอะไร วัสดุอะไรบ้างอะไรนะครับอ่าประมาณนี้ เป็นชื่อรุ่นสี ไซส์อ่าอันนี้ผมสั่งตรงไซส์มาก่อนนะครับเหมือนเช่นเคยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ปึ๊บ ชึบ เปิดจากด้านข้างก่อนแล้วก็ยกขึ้นนะฮะ ปึ๊บ โอเค เป็นกระดาษ ไขขุ่นๆไม่มีลายอะไรนะฮะ นี่ครับ ทาดา Endorphin Elite เนาะอ่า Endorphin Elite นะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะ เปิดตัวด้วยสีเขาเรียกนะสีเขียวสลามอ่า สลามนะครับสีเขียวสลาม นี่พื้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวออกมาทั้งสองข้างก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืมโอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอา ดันทรงด้านในออกด้วยนะฮะ อ่านี่ป้ายแท็ก ยังอยู่เลยนะครับเป็นภาษาจีนนะครับ อะไร ทรี ดี สักอย่าง อ่า นี่ครับ และนี่คือ Saucony Endorphin Elite อ่า โอเคนะครับภาพรวมดูไปแล้วอ่ะทีนี้เรามา เจาะไปที่วัสดุแต่ละส่วนกันนะครับผมเริ่มกันที่เชือกเหมือนเดิมนะฮะเชือกก็เป็นเชือกหนานะอ่าค่อนข้างหนานะครับสัมผัสดูแล้วค่อนข้างหนานิดนึงแล้วก็ใหญ่นะครับเชือกใหญ่มาก รูร้อยเชือกครับก็ เป็นปกตินะแต่ว่าจะมีห่วงตรงนี้นะ มีเป็นข้อห่วงตรงนี้นะครับตรงคู่คู่แรก คู่แรกสุดนะ อ่า นอกจากเชือกครับนี่ลิ้นรองเท้าฮะ เป็นรังผึ้งตรงนี้เลย เข้าใจว่าเจาะเพื่อให้มัน ทำน้ำหนักได้เบาที่สุดนะแต่ดูดูเก็บงานนี่ ยังแบบ เอาออกไม่หมดเลยอะ่ะ <laughs> ดูสิโอ้โห ใหม่มาก ต้องสงสัยต้องดึงดึงออกเองนะดึงออกเองแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้นะครับนะเห็นไหม Endorphin Elite นะครับเป็นลิ้นแบบบางนะครับ เป็นแบบสักๆเหมือนกำมะหยี่นะ แบบบาง แล้วก็มาที่ upper นะครับ upper ตรงเนี้ยสิ่งที่ทำให้ผมสนใจรองเท้าคู่นี้เลยก็คือ upper นี่แหละครับมันโดดเด่นมากๆเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าวัสดุเหรอ แล้วก็การขึ้นรูปที่หลากหลายสำหรับผมนะหลากหลายมากตรงส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรง toe box ด้านหน้าตรงนี้มันมันเหมือนกับ จริงๆมันจะคล้ายกับตัว Unpos ของบ้านเราเลยอะ่ะมันเป็นแบบตะข่ายแบบสานกันแบบห่างๆนะไม่ได้แบบสานกันแบบหนาๆเหมือนแบรนด์อื่นอะ่ะ ไม่เหมือน Nike ด้วยนะครับ ไม่เหมือน Adidas ด้วยนะครับ มันจะห่างๆหน่อย ถ้าถ้าที่ถ้าเพื่อนๆมี Unpos Atlas นะครับลองเอามาหยิบลองมาดูนะครับมันจะห่างๆแบบเนี้ยนะฮะคล้ายๆกัน แล้วก็ ตรง toe bumper กันชนตรงนี้ก็เป็น ที พี ยู ใช่ไหมเขาเรียกน่าจะเป็น ที พี ยู เนาะ แข็งๆเลยฮะแข็งๆเลยอืม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยกยกขึ้นมาจากปลายเท้าเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าใครแบบนิ้วเท้าบวมใหญ่อะไรยังไงเนี่ยตรงเนี้ยสบายมาก แล้วก็ จะเป็น เป็นโลโก้อะไรโลโก้เป็นยางเนาะน่าจะเป็นยางน่าจะเป็นยาง นะฮะแล้วก็ที่ แปลกตาเลยคือเจ้านี้แหละ เจ้าแท็บนี่แหละ เป็นคล้ายๆวัสดุมันน่าจะคล้ายๆกับพวก upper ของ พวกไอ TaylorMade ของ Adidas นะครับคล้ายๆกัน มันแตกตรงที่มันลากตรงนี้ แล้วก็ อ้อมมาด้านตรงทั้งตรงท้ายด้วยแล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ น่าจะมีหน้าที่เอาไว้แบบ โอบรัด ช่วงกลางเท้าเอาไว้ครับ เออเป็นไอเดียที่แปลกมากแล้วเขาคว้านตรงนี้ออกเห็นไหม เนี่ยเขาคว้านออกแบบอ่ะแล้วฝนตกน้ำเข้าทำไงก็ไม่ต้องทำไงครับเปียกเปียกแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ตรงคอล่าตรงนี้ก็เนี่ยฮะแปลกแปลกมากเลยตรงนี้จะเป็นผ้ายืดยืดหน่อย อ่าเป็นผ้ายืดนะครับตรงนี้ยืดได้ยืดได้มีการบุฟองน้ำ ด้านในด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแท็บเอาไว้ ล็อกไม่ให้ข้อเท้าหลุดออกจากส้นนะฮะ ลักษณะคือมันจะงุ้มงุ้มเข้ามานะครับคล้ายๆกับตัว Alphafly สอง ของ Nike เลย แต่ ตรงเนี้ยหัวเชิดขึ้นเหมือนกับ ASICS Sky Plus Metaspeed Sky Plus เนี่ยโดยรวมของรูปรูปทรงมันแบบเหมือนรองเท้าหลายๆแบรนด์มารวมกันนะครับ อ่าต่อมาที่อัพอ่าเขาเรียกนะ midsole Midsole นี่ก็เป็นเขาบอกเป็นโฟมตัวใหม่นะ อะไรนะ PWRRUN HG อ่าเป็น PWRRUN HG นะครับผม ซึ่งจับดูแล้วก็ถือว่าเด้งสู้มือมาก นุ่มเด้ง นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ ต้องเอาไปลองนะครับ ลองเอาไปลองดู แล้วก็ตัว outsole ก็เป็นแผ่นยางสีดำตรงนี้นะครับ เหมือนยาง slick เหมือนละเหมือนยางรถรถแข่งอะ คล้ายๆกับของ Adizero ของ อ่าพวกซีรีส์ของ Adidas นะครับ จะผิวเรียบเรียบเรียบหน่อย แต่รูปทรงที่เจาะรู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 ตรงเนี้ย ผมว่าเหมือน ASICS มันเหมือนกับสองแบรนด์สามแบรนด์มารวมกันอะแล้วก็ปรับให้เข้ากันอะ นี่มีการคว้านโฟมตรงนี้ออกนะครับ ให้เห็นแผ่นคาร์บอนด้านใน อ่า เนี่ยอันนี้เป็นแผ่นคาร์บอนนะ อ่า นะครับแผ่นยางสองแผ่นนะ อ่านี่ครับ อ่าลืมไปแล้วก็ตัว insole ด้านในเนี่ย ตามสเปคที่ผมสืบสืบมาเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาใช้โฟมตัวท็อปของรุ่นล่าสุดรุ่นรุ่นที่แล้วอ่ะ PWRRUN PB อ่ะมาทำแผ่น insole อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดีๆอีกทีนะ แต่ข่าวข่าวลือที่ผมเห็นมาคือเขาใช้โฟมตัวนั้นในในการทำแผ่นตรงเนี้ย แบบบ้าไปแล้ว เอาโฟมตัวท็อปมาทำเป็นแผ่นรองเท้า นะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีอ่ะเดี๋ยวดูภาพรวมกันแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยหนักเท่าไหร่ โอเค เราจะชั่งสามครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยตรงกลางเนาะ ครั้งแรกครับปุ๊บ โอ้ ร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับ ลองเปลี่ยนมุม ปุ๊บ ร้อยเก้าสิบห้า ปุ๊บ ร้อยเก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบหกอ่ะสองครั้งเท่ากันประมาณร้อยเก้าสิบหกกรัมนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะ Saucony Endorphin Elite นะครับผม หาซื้อได้ที่ไหนบ้างณเวลานี้เนี่ยยังไม่เข้าไทยนะครับตอนนี้อ่า ต้นเดือน กุมภานะครับผมตอนนี้ยังประมาณต้นเดือนเนาะยังยังไม่เข้านะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วง เขาบอกว่าเข้าไทยแน่ๆนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะติดตามข่าวสารได้ทาง Saucony Thailand นะครับ หรือเข้าไปดูใน ไอ จี หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมลองติดตามดูเนาะ ราคาป้ายที่ทราบๆมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สีตอนนี้ที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับก็หลักๆเลยก็จะมีสีเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีชมพูที่เป็นของผู้หญิงนะ ซึ่งสองสีเนี่ยเขาบอกว่าข่าวข่าวที่ออกมาก่อนนั้นคือเป็นเขาเรียกว่าครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของ Saucony นะครับก็ทำการเปิดตัวรองเท้ารุ่นนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยนะครับ ส่วนสีอื่นๆเนี่ยก็เห็นมาบ้างนะครับตาม ไอ จี ตามแบบของเมืองนอกต่างประเทศนะครับผมก็จะมีแบบพวกสีขาวสีแปลกๆนะครับอ่ะแต่ว่าสีที่มาจะมาจำหน่ายในเมืองไทยอ่ะอาจจะเป็นสีนี้นะกับสีชมพูของผู้หญิงนะครับผมอันนี้ค่อนข้างแน่นอนนะครับผมโอเคเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิป Unbox Saucony Endorphin Elite คลิปนี้กันบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เคยใช้ตัว Endorphin Pro สาม นะซึ่งผมว่ามันรูปทรงจริงๆมันคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวัสดุหรือว่าดีไซน์นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่เคยใช้ตัว Pro สาม มาก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะหรือว่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมคลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมก็รบกวน บอกต่อแล้วกันนะครับให้คนอื่นๆหรือว่าเพื่อนๆที่รักในการวิ่งหรือว่าเพื่อนๆที่รักรองเท้าวิ่งนะครับได้รับทราบได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ